สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YMG Vlog ค่ะ คลิปนี้เรามีเมนูเอาใจสาวกเส้นมาฝากนะคะ นั่นก็คือเมนูสปาเก็ตตี้ค่ะ เป็นเมนูสามัญประจำบ้าน แล้วก็เป็นเมนูสิ้นคิดของบ้านเราเลยทีเดียวค่ะ คิดอะไรไม่ออกก็บอกสปาเก็ตตี้นี่แหละค่ะ แต่วันนี้เราจะทำเป็นสปาเก็ตตี้ในซอสมะเขือเทศ แล้วก็จะใส่กุ้งด้วยนะคะ ก็เปิดเตาตั้งหม้อแล้วก็มาเตรียมในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ หลักๆก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ เราจะใส่ทั้งมะเขือเทศสดแล้วก็ซอสมะเขือเทศ สูตรนี้เราจะใส่เป็นแครอทด้วยนะคะ ใส่แครอทสับลงไปด้วยนะคะ ตั้งกระทะนะคะ เปิดเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ เป็นสูตรอิตาเลียนแท้ๆนะคะ ก็จะใส่น้ำมันมะกอกค่อนข้างจะเยิ้มนะคะ ใส่เยอะนิดนึงค่ะ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมที่เราสับเตรียมไว้ลงไปนะคะ เพิ่มความอร่อยความเผ็ดด้วยพริกป่นนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปด้วยค่ะ ถ้าเป็นสูตรของอิตาเลียนนะคะ ที่เขาทำกันที่เห็นนะคะ ก็จะใส่พริกแห้งลงไปด้วยนะคะ ทอดให้หอมเอาความกลิ่นอโรมาของพริกออกมานะคะ แล้วเขาก็จะตักกระเทียมแล้วก็พริกออกค่ะ แต่อันนี้สูตรของเราเองนะคะ เราก็ไม่ต้องตักกระเทียมหรือว่าพริกใดๆทิ้งเลยนะคะ นี่ค่ะ เจียวกระเทียมกับพริกป่นให้หอมก่อนนะคะ หอมฟุ้งไปทั่วบ้านนะคะ พอพริกกับกระเทียมได้ที่แล้วก็ใส่แครอทที่เราสับไว้ลงไปผัดให้เข้ากันนะคะ ที่ใส่แครอทลงไปก่อน เพราะว่าแครอทจะแข็งแล้วก็สุกยากค่ะ เราก็เลยต้องเอาไปผัดก่อน กับกระเทียมก่อนค่ะ ผัดให้เข้ากันดีนะคะ กับกระเทียมแล้วก็พริกป่นนะคะ หลังจากกระเทียมแครอทพริกผัดเข้ากันได้ที่ดีแล้ว เราก็ใส่มะเขือเทศที่เราสับไว้ลงไปผัดให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับสูตรนี้เราจะใส่ทั้งมะเขือเทศสดแล้วก็ซอสมะเขือเทศนะคะ บางคนก็จะใส่แค่ซอสมะเขือเทศอย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าใส่เนื้อมะเขือเทศสดลงไปด้วยแล้วก็จะให้ความอร่อยอีกแบบนึงค่ะ พอผัดมะเขือเทศแครอทกระเทียมให้เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ในซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ วันนี้จะทำเยอะหน่อยนะคะ ใส่ซอสมะเขือเทศหมดทั้งกระป๋องเลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเขาทำกันนะคะ ก็จะทำง่ายๆ คือใช้ซอสมะเขือเทศอย่างเดียวนะคะ ไม่ใส่มะเขือเทศสดแล้วก็แครอทนะคะ อันนี้เราก็มาประยุกต์ใช้ผักอย่างอื่นแทนก็ได้นะคะ บางทีก็อาจจะใส่เป็นบวบฝรั่งก็ได้นะคะ หรือว่า มะเขือม่วงก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ ตอนแรกกะว่าจะใส่แค่ครึ่งกระป๋องนะคะ ทีนี้คิดไปคิดมาก็เลยไหนๆก็เปิดแล้วก็ใส่ให้หมดไปเลยค่ะ เพราะว่าเหลือไว้บางทีเราก็ไม่ได้ทำบ่อยๆนะคะ ก็มีบาง บางทีก็ทิ้งของไปนะคะ เพราะว่าเอาเก็บไว้ครึ่งหนึ่งในตู้เย็นมันก็ไม่ค่อยได้ทำ ก็นานๆแล้วนี่ก็เสียค่ะ ก็เสียของไปเปล่าๆ ไหนๆก็ทำแล้วก็ทำเยอะๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยพริกไทยแล้วก็เกลือค่ะ อาหารอิตาเลียนนี่นะคะ ไม่มีเครื่องปรุงอะไรยุ่งยากมากเลยนะคะ มีสามอย่างหลักๆนะคะ ก็คือมีน้ำมันมะกอก พริกไทยแล้วก็เกลือนะคะ หลังจากปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นโหระพาอบแห้งนะคะ ที่เราจะใส่เพิ่มความหอมอโรมาให้กับน้ำซอสมะเขือเอ่อสปาเกตตี้ของเราค่ะ เมื่อปรุงรสซอสสปาเกตตี้ของเราได้ที่แล้ว เราก็มาใส่กุ้งกันเลยค่ะ สำหรับกุ้งนี้จะเป็นกุ้งที่ลวกเสร็จแล้วนะคะ ที่เขาลวกสุกแล้วนะคะ เอามาปอกปอกเปลือกแล้วเสร็จแล้วก็สับส่วนหนึ่ง แล้วก็ใส่ไปทั้งตัวด้วยส่วนหนึ่งค่ะ ใส่ใบโหระพาสับลงไปนะคะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะทุกคน เพราะว่าเราใส่โหระพาอบแห้งไปแล้ว แต่วันนี้พอดีว่าไปที่ร้านเอเชียแล้วก็ได้ใบโหระพามาค่ะ ก็เลยเครื่องเต็มจัดแน่นเลยค่ะวันนี้สปาเกตตี้ของเรา สีสันหน้าตาน่าอร่อยมาก สำหรับหม้อต้มเส้นนะคะ ของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็มา จัดการใส่เส้นลงไปเลยค่ะ สำหรับเส้นสปาเกตตี้นี้กะเอานะประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เพราะว่า ห่อหนึ่งจะมี ห้าร้อย กรัม แล้ว YMG ก็จะ กะเอาประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ก็น่าจะเป็น สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ค่ะสำหรับวิธีที่จะรู้ว่าสปาเกตตี้ของเราได้ที่หรือยังนะคะ ก็คือ หนึ่งในวิธีที่เป็นที่นิยมนะคะ ก็คือพอเส้นเริ่มนิ่มแล้วเราก็ สลัดเส้นสปาเกตตี้ไปที่ผนังห้องครัวเลยค่ะทุกคน ถ้าเส้นสปาเกตตี้เกาะติดหนึบนั่นแสดงว่าได้ที่แล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ อันนี้เราไม่ทำขนาดนั้นค่ะ เราก็จะใช้วิธีการชิมนะคะ ทุกคนก็ตักมาชิมเส้นหนึ่งก็รู้แล้วค่ะว่าได้หรือยังไม่ได้นะคะ ค่ะและอีกวิธีหนึ่งนะคะที่เป็นมาตรฐานทั่วไปนะคะ ก็ข้างกล่องหรือว่าข้างห่อนะคะ ก็จะมี ระยะเวลาสำหรับการปรุงการต้มนะคะ ว่ากี่นาทีนะคะ ส่วนมากก็จะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ค่ะซอสของเราเรียบร้อยแล้ว สปาเกตตี้ก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็ จัดการคนทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ คนเส้นแล้วก็เครื่องทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ บางสูตรเขาก็จะทำวิธีโดยการ แยกเส้นแยกซอสนะคะ ก็เราไม่ทำแบบนั้นนะคะ เราก็จะทำทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ สูตรใครก็สูตรใครนะคะ ส่วนตัวก็จะชอบแบบนี้มากกว่านะคะ คือรู้สึกว่า ซอสแล้วก็เส้นสปาเกตตี้นี่เข้ากันนะคะ ได้รสชาติที่อร่อยกว่าเยอะเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆการรับชมคลิปและทุกๆการติดตามค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ
I believe.